สวัสดี ทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ รวมทั้งผู้ที่มีความสนใจในการที่จะเพิ่มเติมความรู้ในด้านกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปอ่านทำความเข้าใจ ในหมวดหนึ่งการบริหารงานบุคคลในองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เฉพาะในมาตรา ห้า ของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ผมขอเชิญทุกท่านไปอ่านทำความเข้าใจ พร้อมๆกันนะครับ มาตรา ห้า ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ละแห่งให้มีคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดคณะหนึ่งประกอบด้วย วงเล็บหนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับ วงเล็บสองหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดจำนวนสามคน จากส่วนราชการในจังหวัดนั้น ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศกำหนดว่าเป็นส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการบริหารงานบุคคล ผู้ว่าราชการจังหวัดจะประกาศเปลี่ยนแปลง การกำหนดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ วงเล็บสามผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนสี่คนประกอบด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดคัดเลือกจำนวนหนึ่งคน ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้แทนข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งคัดเลือกกันเองจำนวนหนึ่งคนนะครับ รวมทั้งสิ้นนะครับสี่คนนะครับสำหรับผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัด วงเล็บสี่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสี่คน ซึ่งคัดเลือกจากบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารงานท้องถิ่นนะครับ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านระบบราชการด้านการบริหารและการจัดการ หรือด้านอื่น ที่จะเป็นประโยชน์ แก่การบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ครับในส่วนมาตราห้านะครับวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บสี่นั้นผมได้อ่านนะครับในรายละเอียดให้กับทุกท่านได้รับฟังนะครับ ซึ่งโดยสรุปแล้วนั้นนะครับ ผู้ที่เป็นประธานคือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดนะครับจำนวนสามคนจากส่วนราชการในจังหวัดนั้น ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัด กำหนดว่าเป็นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดกำหนดว่าเป็นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้เป็นดุลพินิจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งนี้ในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการบริหารงานบุคคล ผู้ว่าราชการจังหวัดจะประกาศเปลี่ยนแปลงการกำหนดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเมื่อใดก็ได้นะครับอันนี้เป็นอำนาจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนสี่คนนะครับ ผู้แทนจากอบจจำนวนสี่คนประกอบด้วยท่านนายกอบจนะครับสมาชิกสภาอบจ ซึ่งสภาอบจนะครับ เลือกกันนะครับคัดเลือกนะครับจังหวัดคัดเลือกให้เหลือจำนวนหนึ่งคน ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหรือปลัดอบจ และผู้แทนข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งคัดเลือกกันเองจำนวนหนึ่งคนนะครับ รวมทั้งสิ้นสี่คนนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสี่คนซึ่งคัดเลือกจากบุคคล ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารท้องถิ่น การบริหารงานบุคคล ด้านระบบราชการด้าน การบริหารและการจัดการหรือด้านอื่นที่เป็นประโยชน์แก่ การบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ วรรคต่อมานะครับการคัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามวงเล็บสี่นะครับ ให้กรรมการตามวงเล็บหนึ่งและ วงเล็บสองเสนอรายชื่อบุคคลจำนวนหกคนนะครับ และกรรมการตามวงเล็บสาม ให้เสนอรายชื่อบุคคลจำนวนหกคน และให้บุคคลทั้งสิบสองคนดังกล่าวนะครับประชุมเพื่อคัดเลือกกันเองให้เหลือสี่คนนะครับอันนี้เป็นสูตรของ การคัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ในรายละเอียดนี้ผมได้อ่านให้ฟังแล้วนะครับท่านสามารถเปิดคลิปวิดีโอนี้นะครับทบทวนได้ ผมจะไม่ลงในรายละเอียดเชิงลึกมากกว่านี้เนื่องจากว่ากฎหมายตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเราลงรายละเอียดเชิงลึกหรือไปอ่าน ย้ำบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความสับสนนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าผมได้อ่านในเนื้อหาแล้ว ทุกท่านก็สามารถที่จะรีวิวกลับไปในส่วนต้นได้เพื่อที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ วรรคต่อมาวิธีการคัดเลือกผู้แทนข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด และผู้ทรงคุณวุฒิให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่คณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำหนดนะครับอันนี้เป็นอำนาจนะครับ การคัดเลือกนะครับ ผู้แทน องค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ซึ่งเป็นอำนาจของคณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเป็นผู้กำหนด วรรคต่อมาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีหน้าที่ดำเนินการจัดให้มีการคัดเลือกผู้แทนราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเป็นอำนาจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับที่จะมีหน้าที่ดำเนินการให้จัด ให้มีการคัดเลือกผู้แทนราชการ อบจนะครับ ให้ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นเลขานุการ คณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับให้ท่านปลัดอบจนี่เป็นเลขานุการ คณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ มาตราหกนะครับ มาตราหกผมเพิ่มเติมนะครับในส่วนต้นผมนำเรียนว่านะครับ ผม นำเรียนเฉพาะมาตราห้าแต่มาตราหกนี้นะครับผมต้องนำเรียนเพิ่มเติมเนื่องจากว่ามีความสำคัญนะครับ มาตราหกนะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้ก็มีความสำคัญผมเพิ่มให้ในส่วนนี้นะครับวงเล็บหนึ่งมีสัญชาติไทยวงเล็บสองมีอายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีบริบูรณ์วงเล็บสามไม่เป็นข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำวงเล็บสี่ไม่เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการ หน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวงเล็บห้าไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง วงเล็บหกไม่เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น วงเล็บเจ็ดไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ดำรงตำแหน่งใดๆในพรรคการเมืองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ทุกท่านสามารถอ่านรีวิว ทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้เรื่อยๆนะครับ วรรคสุดท้ายวรรคที่สองนะครับของมาตราหก นะครับ ซึ่งต่อจากอนุมาตราที่มีทั้งหมดเจ็ดอนุมาตรานะครับหรือเจ็ดวงเล็บ บัญญัติไว้ว่าบุคคลซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียน บ้านนะครับในเขตจังหวัดนั้นเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปี นับแต่วันที่ได้รับการเสนอชื่อนะครับ ครับสำหรับรายละเอียดนะครับในส่วนของ คณะกรรมการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับตามมาตราห้าและมาตราหก ของพระราชบัญญัติระเบียบ บริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผมได้อ่าน รีวิว ทำความเข้าใจ ไปพร้อมๆกับทุกท่านแล้วนะครับ ผม นะครับ หวังว่านะครับคลิปวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับได้ในระดับหนึ่ง ถ้าท่านเปิดมาเจอนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว ท่านมีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของกฎหมายนะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเติมความรู้ให้กับทุกท่านแล้วกันนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ท่านโชคดีประสบความสำเร็จในการสอบนะครับไม่ว่าท่านจะสอบผู้บริหาร ที่จังหวัดไหนนะครับซึ่งตอนนี้ ท้องถิ่นก็มีการกำหนดไทม์ไลน์คร่าวๆออกมาแล้วนะครับซึ่งจะมีการสอบประมาณเดือนเมษายน นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีและสำเร็จในการสอบไม่ว่าท่านจะสอบที่จังหวัดไหนก็ตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีครับ